สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักของครูและท่านผู้ชมที่รักค่ะ วันนี้ครูจะพาทำขนมชั้นใบเตยนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่ารักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูสอนเทคนิคในการนึ่งให้นะคะ พร้อมทั้งความนุ่มอร่อยของขนมชั้นใบเตยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ ครูจะเขียนส่วนผสมให้ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ค่ะ ครูจะใช้แป้งมันค่ะ นะคะ แป้งมันค่ะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ แป้งท้าวค่ะ แป้งท้าว สิบ กรัมนะคะ ค่ะ แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบ กรัมค่ะ คนผสมผสมเลยค่ะ ค่ะ ก็จะใส่น้ำนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำนะคะ เป็นน้ำกะทินะคะ หัวหางรวมกันนะคะ ค่ะ ครูจะใช้อยู่ที่ปริมาณ หนึ่งถ้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ พอคนส่วนผสมเข้ากันแล้วเราจะวางพักไว้นะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะต้มน้ำเชื่อมกันค่ะ ค่ะ ในส่วนผสมของน้ำเชื่อมนะคะ ค่ะ ก็จะมีหัวกะทินะคะ หัวกะทิหนึ่งถ้วย ค่ะ จะมีหัวกะทิหนึ่งถ้วยนะคะ และน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยนะคะ ค่ะ ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมเลยค่ะ ค่ะ ให้เขาเดือดฟูขึ้นมานะคะ ให้น้ำตาลละลายและเดือดฟูนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้ดูชัดๆนะ ค่ะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้นะคะ ค่ะ ค่ะ คนส่วนผสมนะคะ ให้เขาฟูขึ้นมานะคะ เดือดแล้วก็จะฟูขึ้นมานะคะค่ะ เร่งไฟขึ้นอีกนิดนึงค่ะคุณยาย ค่ะ จะได้เร็วขึ้น ค่ะ ให้ส่วนผสมเดือดฟูขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ คนๆค่ะ เอาไปตรงต้มอะค่ะ ค่ะ นั่นค่ะ ค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวให้เขาฟูขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นนะคะ ค่ะ น้ำกะทินะคะ ที่ เออ ที่เป็นหัวกะทินะคะ เดือดฟูขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟ เอาเตาออกค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็นำกะทิที่เดือดฟูขึ้นมาร้อนๆเนี่ยนะคะ นะคะ ไม่ต้องพักนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ หัวกะทิที่เราต้มร้อนๆเนี่ยนะคะ ค่ะ เทใส่ลงไปเลย ค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปกรองค่ะ ค่ะ กรองเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะกรองนะคะ ค่ะ เราก็จะได้เป็นนะคะ เป็นขนมชั้นสีขาวนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำขนมชั้นที่เป็นใบเตยนะคะ ค่ะ นำเครื่องปั่นมาค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำกะทินะคะ ค่ะ ค่ะ ครูจะใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ น้ำกะทิหัวหางรวมกันนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะใส่ใบเตยล้างทำความสะอาดตัดเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งกำมือแล้วปั่นเลยค่ะ ค่ะ พอปั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะกรองนะคะ จะกรองเอาแต่ส่วนที่เป็นที่เป็นน้ำ ค่ะ ที่เป็นน้ำนะคะ แล้วเราก็เอากากออกนะคะ ค่ะ ค่ะ เอากากออกนะคะ ค่ะ แล้วก็ขอถ้วย ถ้วย ถ้วยปั่นนะคะ ครูยา ค่ะ กับน้ำ กับน้ำที่เราปั่นได้นะคะ มาปั่นอีกรอบสองนะคะ โดยใช้ ค่ะ โดยใช้น้ำกะทิหัวหางอันเก่านะคะ ที่เราใส่ไปถ้วยหนึ่งนะคะ นะคะ นี่นะคะ เรากรองครั้งที่หนึ่ง ตอนนี้เราก็จะใส่อีกเป็นครั้งที่สองนะคะ น้ำเก่านะคะ แล้วก็ปั่นอีกรอบค่ะ ค่ะ ปั่นได้เลยค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะได้น้ำใบเตย นะคะ ได้น้ำกะทิใบเตยนะคะ ซึ่งปั่นสองรอบนะคะ รอบแรกนะคะเราปั่นนะคะ เราก็กรองนะ เราก็กรองกรองเอากากใบเตยออกนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำเก่าที่เราปั่นได้เนี่ยค่ะ มาใส่ใบเตยใหม่เนาะ มาใส่ใบเตยใหม่ แล้วเราก็ ปั่นอีกนะคะปั่นอีกแล้วก็กรองมา เพราะฉะนั้นเราจะได้น้ำที่หอมหวาน นะคะ มากรองตรงนี้เลยค่ะครูยา มากรองใส่ผ้าให้นักเรียนดูเลยค่ะ ค่ะมาเลยค่ะ พร้อมผ้ากรอง นะคะ ค่ะเราก็จะได้กากใบเตยสองรอบนะคะ กากใบเตยแล้วก็ออกไปสองรอบค่ะ ค่ะ ค่ะขอชั้นเดียวค่ะ ค่ะโอเคค่ะ ค่ะ มาตรงนี้ค่ะ เห็นชัด อ่ะ เทเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนก็จะได้น้ำ นะคะ น้ำใบเตยนะคะ กับกะทินะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาผสม ค่ะ แล้วก็จะนำมาผสมกับแป้งนะคะ แป้งมัน หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ค่ะ แป้งข้าวเจ้า ยี่สิบกรัมค่ะ แป้งท้าว สิบกรัม ค่ะ ผสมให้เข้ากัน นะคะ พอละลาย นะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะตั้งเตาค่ะ ทีนี้เราจะนำหัวกะทินะคะ ค่ะ เราจะนำหัวกะทิหนึ่งถ้วย ค่ะ หัวกะทิหนึ่งถ้วย น้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย ขอต้มเลยค่ะ ต้มแล้วก็ค่ะแค่นั้นพอค่ะ คนเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะคนให้น้ำตาลละลายเนาะ อันนี้นักเรียนจะหยิบเกลือใส่นิดนึงก็ได้เนาะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ เราก็จะต้มนะคะ แล้วเราก็ จะคนให้น้ำตาลละลายแล้วก็ฟูขึ้นมาค่ะ ค่ะ น้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะให้น้ำตาลฟูขึ้นมานะคะ พอน้ำตาลฟูขึ้นมา เราก็จะนำไปเทใส่น้ำใบเตย เรียบร้อยค่ะ ค่ะ แต่เราก็จะนำมาเทใส่นะคะ น้ำใบเตยผสมที่เราผสมแป้งเอาไว้เนาะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้นะคะ น้ำใบเตยนะคะ ขนมชั้นที่เป็นน้ำใบเตยนะคะ สีเขียวนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการกรองเขานะคะ กรองดูว่าแป้งน้ำตาล เข้ากันดีเรียบร้อยไหม ค่ะ นะคะ ก็จะกรองเนาะ เรียบร้อยค่ะ เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ นักเรียนเราก็จะได้สองสีแล้วเห็นไหมนะคะ เป็นนะคะ ขนมชั้นใบเตยสีเขียวนะคะ แล้วก็แป้งขนมชั้นสีขาวนะคะ แป้งขนมชั้นสีขาวกับแป้งขนมชั้นใบเตยสีเขียว เดี๋ยวเราจะหยอดสลับกันค่ะ ขอหม้อตั้งน้ำตั้งพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่ะ ตั้งพิมพ์ให้ร้อนจัดแล้วเดี๋ยวจะทำการหยอดนะคะค่ะ เปิดเช็ดฝาออกค่ะ เช็ดฝาออกแล้วก็เปิดให้เรียนเห็นนะคะว่าเราใช้พิมพ์อะไรค่ะ ครูใช้พิมพ์ที่เป็นรูปปลานะคะ เป็นรูปปลาตัวน้อย ซื้อได้ค่ะ ซื้อได้ในเน็ตนะ ค่ะ เขาก็จะมีขายนะคะ เป็นรูปปลาน่ารักน่ารัก เดี๋ยวครูก็จะสอนการนึ่งให้นะคะค่ะ ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ เราเรียนสังเกตไหมคะ เห็นไหม เห็นปลาไหมคะ เขาจะมีลายนะคะ วิธีการนึ่งนะคะ เอ่อ ด้านหลังที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ ตรงหลังเขาเนี่ยนะคะ ก็คือการที่เราลงสีเขียวก่อน นะคะ ลงสีเขียวก่อนนะคะ เราจะลงมากหรือลงน้อยแล้วแต่เรา ถ้าเราต้องการตัวขาวๆเราก็ลงสีขาวก่อนได้นะคะ นี่ครูลงสีเขียวก่อนก็คือลงใบเตยก่อนนั่นเองนะคะ ค่ะ ส่วนหางนะคะ เห็นหางเขาไหมคะ เขาจะมีลายนะคะ หางนะคะ เราจะตะแคงค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ เราจะมีการตะแคงเล่นลายเขานะคะ เล่นลวดลายหางเขานะคะ ตะแคงพิมพ์แล้วเห็นหัวเขาไหมเนี่ย นะลักษณะของหัวเขาจะตุยๆนะคะ นะคะ เป็นสีเราก็จะ เป็นการตะแคงพิมพ์นะคะ การเล่นลายนะคะ เดี๋ยวครูจะพาเล่นลายนะ ง่ายๆ ไม่ยากค่ะ เราจะนึ่งพิมพ์ให้ร้อนจัดก่อนนะคะ ค่ะ จะต้องมีช้อนนะคะ สองคันมาสำหรับมาลองเพื่อที่จะตะแคงพิมพ์นะคะ ในหม้อ ค่ะ แล้วก็จะนึ่งพิมพ์ให้ร้อน นะคะ ให้พิมพ์ร้อนจัดหน่อยนะคะ ไหนครูดูซิเห็นชัดไหม ค่ะ พอพิมพ์เริ่มร้อนนะคะ ไอน้ำก็จะมาเกาะบนฝานี้นะคะ พอไอน้ำก็เริ่มเกาะบนฝานี้แล้วนะคะ เราก็เริ่มหยอดได้นะคะ ค่ะ ให้พิมพ์เขามีลักษณะ เอ่อ ร้อนหน่อยเพื่อที่ว่าขนมเราจะได้หลุดร่อนง่ายเนาะ ขนมเราจะได้หลุดร่อนง่ายจากพิมพ์ลักษณะตัวจะได้ไม่เสียค่ะ เปิดฝาได้เลยค่ะ ค่ะ เอาล่ะ เห็นไหมคะ เห็นไอ้น้ำเริ่มเกาะเขาแล้วนะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ กุยาหยอดสีเขียวค่ะ หยอดสีเขียวตัวล่าง สามตัวล่างค่ะ หนึ่งค่ะ หยอดเร็วค่ะ หยอดเร็วค่ะ เดี๋ยวไอ้น้ำหมดค่ะ สอง สาม ค่ะ นักเรียนคนด้วยนะคะ ทุกครั้งที่หยอดนะคะ ให้นักเรียนคนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คนนะคะ คนถ้วยเขานะคะ ค่ะ นี่ครูหยอดสีขาวนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นหลังปลานะคะ เป็นหลังปลาค่ะ ปิดฝาได้เลยค่ะ เราจะนึ่งเขานะคะ นึ่งให้สุกค่ะ เราจะนึ่งตัวเขาให้สุกนะคะ ค่ะ ลักษณะจะเป็นหลังปลานะคะ เห็นไหมคะ หลังปลาจะเป็นสีนะคะ หลังปลาจะเป็นสีเขียว สีขาว ถ้าเราหยอดน้อยนะคะ ก็จะออกลายน้อยนะคะ ค่ะ เป็นด้านหลังของปลานะ นี่ค่ะ นะคะ นะคะ หลังจากที่เราหยอดหลังปลาเสร็จแล้วต่อไปเราจะหยอดหางนะคะ เราจะเล่นไปที่หางเขาก่อนก่อนที่จะเล่นตัวและหัวนะคะ เนื่องจากพิมพ์เขาเป็นพิมพ์ที่ เป็นพิมพ์ที่เอ่ออยู่ตรงข้ามกันนะคะ ถ้าเราเล่นหัวฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเล่นหางนะคะ เอาละเดี๋ยวคอยดูนะ เดี๋ยวครูจะพาเล่นให้ดูนะคะ ค่ะนักเรียนเห็นไหมอันนี้หางขาว อันนี้หางมีลายเห็นไหมคะ อ่าหางมีลาย นะคะ หางมีลาย นะคะ ค่ะ ถ้านักเรียนสงสัยนะคะนักเรียนสอบถามมาได้นะคะ ค่ะโทรสอบถามพูดคุยกับครูยาได้นะคะหรือครูพึ่งได้นะคะศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ เก้า นะคะ ครูมีแป้งด้วยนะถ้าหากว่าใครยุ่งยากในการที่จะบางทีอยู่ต่างประเทศนะหาแป้งท้าวไม่ได้หาแป้งมันไม่ได้แป้งข้าวเจ้าไม่ได้ครูมีแป้งสำเร็จนะคะมีแป้งสำเร็จของที่จะทำขนมชั้นนะคะครูตักตวงสูตรไว้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ผสมใส่เบลเซอร์ใหญ่ๆไว้นะคะแล้วก็ ตักขายนะคะถุงหนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโลค่ะ จะมีถุงละ ครึ่งกิโลนะคะแล้วก็จะมีถุงละสูตรนะคะนักเรียนก็บอกมาว่านักเรียนต้องการถุงกิโลหรือว่าถุงสูตรถ้าถุงสูตรก็จะเป็นอย่างละสูตรที่เราทำเนี่ยค่ะก็จะมีสามสูตรใช่ไหมคะมีสามสูตรในถุงเดียวกันนะคะเป็นแป้งสำเร็จค่ะสำหรับการทำขนมชั้นนะคะ ค่ะครูก็จะตวงไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะไอน้ำก็ เริ่มทำให้ขนมเราสุกแล้วนะคะ การนึ่งขนมชั้นด้วยไอน้ำเนี่ยนักเรียนจะต้องดูน้ำดีๆนะคะใส่น้ำเกินนะคะเกินครึ่งลังถึงก็คือใส่น้ำสามส่วนสี่ลังถึงนะคะ อย่าใส่น้อยถ้าใส่น้อยขนมชั้นเรานึ่งนานเนี่ยนะคะนึ่งให้สุกทีละชั้นทีละชั้นน่ะหม้อนักเรียนอาจจะไหม้ได้ถ้านักเรียนใส่น้อยนะคะ ดังนั้นน่ะเราจะต้องใส่น้ำให้เกินครึ่งนะคะเกินครึ่งประมาณสามส่วนสี่ นะคะประมาณสามส่วนสี่ของลังถึงเวลานึ่งไปแล้วก็คอยดูไปด้วยนะคะขนมชั้นจะต้องสุกทุกชั้นนะคะ เมื่อสุกชั้นหนึ่งแล้วนะคะเราจึงหยอดชั้นต่อไปได้ ค่ะ พอชั้นต่อไปสุกเราก็ค่อยหยอดชั้นต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นขนมชั้นจะต้องสุกทุกชั้น ถ้าชั้นยังไม่สุกนะคะชั้นแป้งยังไม่สุกแล้วนักเรียนหยอดทับไปนะ ค่ะเขาจะไม่สุกอีกเลยเพราะเขาจะมีความหนาความแน่นของแป้งข้าวเจ้านะคะแป้งมัน นะคะแล้วก็แป้งท้าวเขาจะหนืด เขาจะลงไปติดกันเป็นก้อนเลยค่ะ เวลาที่เราทานเราก็ไม่สามารถจะแยกชั้นออกมาได้นะคะขนมก็จะ ไม่ลื่นและไม่นุ่มนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเวลาหยอดขนมชั้นก็อย่าหยอดหนามากนะคะถ้าหยอดหนามากนี่ไม่สุกแน่นอนนะ ต้องใช้เวลานาน ใช้เวลานานแล้วถ้าสุกเกินไปนึ่งนานเกินไปขนมชั้นจะแฉะนะคะลวดลายจะไม่ออกมาเลยนะค่ะเพราะฉะนั้นหยอดบางๆ หยอดบางๆไม่ต้องแน่นค่ะ ตอนนี้นะคะ เปิดฝาได้เลยค่ะแล้วรีบเปิดนะคะแล้วก็เช็ดอ่าล่ะครูจะให้ดูนะ อ่าครูจะหยิบขึ้นมาดูนะนักเรียนเห็นไหม นี่เห็นไหมคะขนมชั้นที่ยังไม่สุกเห็นไหมคะ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เขาก็ไหลมาอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าอันที่สุกแล้วนะคะเขาจะเป็นเป็นก้อนๆนะคะเนื้อจะใสๆนะคะ อ่ะแล้วก็นึ่งต่ออีกนิดนึงค่ะนักเรียนจะเห็นนะคะขนมชั้นที่สุกกับไม่สุกจะมีความแตกต่างกันนะคะใครที่ยังดูขนมชั้นสุกและไม่สุก ดูไม่ออกก็ดูได้นะคะ ค่ะครูได้ให้ดูแล้วดูได้นะ ค่ะ ใบเตยเนี่ยนะคะนักเรียนคะ ถ้าหากว่าเราจะขายข้ามวันอ่าเราทำวันนี้นะคะแล้วเราจะต้องส่งขนมพรุ่งนี้ขนมจะอยู่ได้ ถึงพรุ่งนี้เย็นนะคะใช้กะทิสดเนี่ยนะคะจะอยู่ได้ถึงพรุ่งนี้เย็น ดังนั้นแล้วเนี่ยสีอาจจะมีการเปลี่ยนไปเพราะว่าเหมือนผักใช่ไหมคะเหมือนผักเนี่ยเขาเรานึ่งเขานานเนี่ยนะคะนึ่งนึ่งนึ่งเขานานเนี่ยหลายๆชั้นหลายๆชั้นเนี่ยสีเขียวของใบเตยเนี่ยเขาก็คือผักใช่ไหมคลอโรฟิลเขาก็จะมีการเปลี่ยนสีเขียวช้ำลงไปนะคะเหมือนเรานึ่งผักนานๆ ก็ให้นักเรียนใส่สีเขียวแอปเปิลนะคะช่วยเขา นะคะถ้าเราจะทำส่งขายหรือว่าทำเพื่อที่จะใช้งานตอนเย็นนะนะเราทำเช้าใช้เย็นหรือเราทำทำเย็นวันนี้แล้วจะใช้พรุ่งนี้เช้าอยู่ถึงบ่ายเนี่ยนักเรียนก็ควรที่จะใส่สีลงไปหน่อยหนึ่งนะคะเป็นสีเขียวแอปเปิลค่ะนะคะ เรานึกถึงตามหลักความจริงอะนะถ้าหากว่าเป็นใบเตยเขาก็มีคลอโรฟิลใช่ไหมเป็นพืชนะคะเรานึ่งเขานานๆนานๆเขาก็มีโอกาสที่สีเขาก็จะ เฉาลงไปสลบลงไปนะคะ ค่ะอันนี้สุกแล้วนะคะทีนี้เราก็ จะเล่นสีนะคะค่ะเดี๋ยวครูหยิบให้ดูนะก็ร้อนอยู่เหมือนกันอ่ะเนี่ย เห็นไหมคะนักเรียนมองเห็นไหมเขาจะใสๆเนาะเห็นไหมคะ นะเขาจะใสๆ ค่ะทีนี้นะคะ สีเขียวค่ะครูยาสีเขียวหยอดอันนี้เลย หยอดตรงสีขาวค่ะค่ะครูยาคนเร็วๆค่ะคนเร็วๆแล้วก็หยอดเลยเต็มๆช้อนเลยค่ะค่ะค่ะ เอาละคะนี่ครูจะทำให้นักเรียนดูนะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะครูจะตะแคงมาที่หางเขา นะคะตะแคงมาที่หางเขาเอาช้อนวางค่ะหนุน นะคะ ค่ะ ครูจะหนุนให้เขาอยู่นี้เห็นไหมคะ เรียนเห็นไหม ตอนนี้เราจะเล่นหางเขาละ ตัวเขาขาวใช่ไหม หางเขาเริ่มเขียว อ่า ส่วนตัวนี้หัวเขียว เราจะทำให้ เอ่อ หลังเขาเขียว เราจะทำให้หัวเขาออกขาวๆหน่อย หยอดเลยค่ะ คนแล้วก็หยอดได้เลยค่ะ หนึ่งช้อนค่ะ ค่ะ ระวังค่ะ หยดแล้ว หยดแล้ว กระดาษเช็ดค่ะ ค่ะนะคะ อ่า นักเรียนจะได้เห็นชัดๆเนาะ คุณยายเอาช้อนอีกคันหนึ่งค่ะ ใส่ช่วยกัน อ่า นั่นแหละ อ่า ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือหัวปลา หัวปลา หัวปลาตัวนี้จะเป็นสีขาวนะ เป็นสีขาวนะคะ ส่วนหางตัวนี้จะเป็นหางออกเขียวๆ เห็นไหมคะ นี่เป็นหัวเขานะ หัวนักเรียนดูพิมพ์ออกนะ อ่า ปิดฝาค่ะ เช็ดฝาลังถึงนะคะ ค่ะ อ่า เปิดค่ะ คุณยา แล้วเรียนเห็นไหมคะว่าพิมพ์อ่ะเลื่อนมาทางนี้ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าไอ้น้ำเนี่ยหยดลงมานี่เขาก็จะไหลเข้าไปใส่พิมพ์แล้วไหลลงตรงนี้ใช่ไหม ค่ะ แล้วก็กระเถิบมา อย่าให้พิมพ์นะคะ ชิด ชิดขอบหม้อนะคะ ไม่งั้นไอ้น้ำจะหยดลงไปนะ สังเกตดีๆนะคะ การทำขนมชั้นด้วยพิมพ์เนี่ยนะคะ เราจะไม่ให้น้ำเนี่ยเกินนะคะ ไม่ให้น้ำเนี่ยเกิน เพราะถ้าน้ำเกินไปแล้วรสชาติก็จะเปลี่ยนไปนะคะ อาจจะบางชิ้นจืดนะคะ บางชิ้นจืดลงนะคะ ค่ะ เทกลับใส่เลยค่ะ เทสีเขียวใส่เลยค่ะคุณยา อ่า แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะมาทำขนมชั้นชาไทยต่อนะคะ ทำชาไทยนะคะ กับกาแฟ ขนมชั้นกาแฟนะคะ ค่ะ ลักษณะของที่เราหยอดสีขาวไปนะคะ นักเรียนเห็นไหม ปลาตัวที่หัวขาวๆนั่นแหละนะ หลังเขาจะเขียว หัวเขาจะตุยๆขาวๆนะคะ ส่วนขนมชั้นสีขาวที่เราหยอดสีเขียวไป มองเห็นใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เห็นไหม เขาก็จะออกสีเขียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็หยอดสีขาวค่ะ ก็ทำเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เล่น เล่นสีเล่นตัวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ลักษณะปลาเขาก็จะน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนลูกตาของปลานะคะ ลูกตาของปลาเนี่ยครูใช้งานะ ค่ะ ใช้เม็ดงา อ่ะ เดี๋ยวจะหยอดให้ดูอีกชั้นหนึ่งค่ะ ค่ะที่บอกให้ค่อยๆสุกนะคะค่ะถ้าเราเห็นไอ้น้ำเราหนีไม่เลียฝาลังถึงเราก็หรี่ค่ะ ค่ะเราหรี่หรี่ไฟนะคะก็จะไอ้น้ำเราก็จะเลียเข้ามาหาจุดศูนย์กลางนี้นะคะก็ค่อยๆ นะคะโหมไล่เข้ามานะคะก็จะทำให้ขนมของเราสุกเร็ว ถ้าเกิดเราไม่หรี่ไฟใช่ไหมคะไอ้น้ำเขาก็จะพุ่งพุ่งออกด้านข้างนะคะไอ้น้ำเขาก็จะหนีออกมานะคะ เขาก็จะไม่เลียฝาลังถึงก็จะทำให้ขนมเราเนี่ย สุกช้าแล้วก็ไม่นุ่มกระด้างด้วยนะคะเพราะว่าไอ้น้ำเขาหนีนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง คอยดูไฟให้ไฟน้ำให้ไฟเขาเนี่ย นะคะพอดี นะคะไม่ร้อนจัดเกินเกินไป นะคะไอ้น้ำเขาจะได้ไต่เข้ามาเลียฝาลังถึงเนาะไต่เข้ามาไต่เข้ามามาอยู่ตรงจุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ ค่ะเปิดได้เลยค่ะค่ะนี่จะเห็นว่าใสนะคะนะคะแล้วเป็นผดนะคะเป็นเป็นผดผดนะครูให้ดู นี่ค่ะเห็นไหมคะ นะคะจะเป็นผดผดขึ้นมามองเห็นนะใสแล้วนะคะค่ะทีนี้ เราก็เอาเปลี่ยนกันบ้างเอาละทีนี้ อ่าเราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาตะแคงข้างนี้บ้าง นะคะอ่าหยอดเลยค่ะ ค่ะ สีเขียวค่ะอ่าตอนนั้นก็จะเป็นหางเขียวเนาะ ค่ะหางก็จะเขียวนะคะหัวขาวหางเขียวค่ะตอนนี้หลังขาวใช่ไหมคะหลังขาวเอาหัวเขียวดีไหมคะ ค่ะเอาหัวเขียวบ้างเอาละตัวนี้ตัวนี้หัวเขียวตัวนี้หัวขาว นะคะ ค่ะหัวขาวค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่นหัวลุ้ง ค่ะ ค่ะต้องการให้หัวลุ้งนะคะนักเรียนก็หยดสูงๆนะคะ ค่ะเขาก็จะสลับกันนะคะ สีเขียวเขาก็จะลงไป ตุ่นอยู่ข้างล่าง ค่ะปิดได้เลยค่ะ ค่ะนักเรียนเข้าใจการนึ่งแล้วเนาะเราจะมีการ แต่งพิมพ์นะคะตะแคงพิมพ์ไปมานะคะ ก็จะทำให้ขนมเราออกมาสวยงามน่ารักแบบนี้นะคะ ค่ะน่ารักไหมน่ารักไหม เดี๋ยวเราค่อยๆทำไปนะลูกนะค่อยๆทำไปนะคะนักเรียน ค่ะท่านผู้ชมค่อยๆทำไปนะคะใจเย็นๆค่ะ ค่อยๆนึ่งสลับกันไปนะคะแต่ข้อสำคัญก็คือต้องสุกทุกชั้นนะคะ ต้องสุกทุกชั้นแล้วถึงจะหยอดชั้นต่อไปได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข และสนุกกับการทำขนมชั้นใบเตยจากสูตรของครูนะคะ พบกันใหม่ค่ะครูจะพาทำขนมชั้นชาไทยต่อไปค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ